กติกาในรอบล่าแสนนี้จะมีเวลาให้ สี่สิบห้า วินาที ในการตอบคำไขปริศนา สาม คำ ตอบถูกกี่คำ จะได้ตัวอักษรเพิ่มตามจำนวนคำที่ตอบได้ โดยแต่ละคำจะมีมูลค่าคำละ ห้าพัน บาท ที่สำคัญคำไขปริศนาทั้ง สาม คำนี้ จะเป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับคำปริศนาเงินแสนของเรา หากคุณไขคำปริศนาเงินแสนของเราได้ รับไปเลยเงินรางวัลมูลค่า หนึ่งแสนบาท
และวันนี้ครับสมาชิกทีมขอไข่เข้าสู่รอบล่าแสน วันนี้พี่โอมาครับพี่ออแกนมาครับเราก็ทำเหมือนกันทุกคนครับไม่มี การให้ใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับ
ครับ
เราก็จะมีคำปริศนาเงินแสนให้ดูก่อนเลย
อ๋อ
และนี่คือคำของคุณครับ
เอาละครับทั้งสองท่านนะฮะต้องผ่านด่านแรกกันก่อนนะครับสี่สิบห้าวินาทีกับการไขคำปริศนาเงินแสนทั้งหมดสามคำนะฮะสามคำนี้ถ้ายิ่งไขได้มากคำปริศนาเงินแสนเมื่อสักครู่นี้ก็จะสามารถตอบได้นะครับ
ครับ
ครับ
โอเคฮะ
และที่สำคัญคือคำละ ห้าพัน บาทครับ
เริ่มต้นที่คำแรกครับคำนี้มูลค่า ห้าพัน บาท ผมขอคำไขปริศนาเงินแสนคำที่หนึ่งครับ อักษรมาครับ
รอบนี้ปรึกษากันได้นะครับช่วยกันได้
พูดได้เลยครับแล้วแต่พี่เลยนะครับ
แนะนำพูดออกมาเยอะๆครับ
พูดได้สะกดได้ไล่คำได้ครับ
ประกาศ ประวัติ ปรา
กดแล้วครับ
กดแล้วนะครับ
กดแล้ว
ตอบว่า
ตอบว่า
ปรากฏในพุทธประวัติ
ปรากฏในพุทธประวัติดูซิว่า ห้าพัน บาทจะได้หรือไม่ คำตอบนี้เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
ไขคำแรกได้นะครับรับเงินรางวัลไป ห้าพัน บาท เหลืออีกสองคำครับพี่โอพี่ออแกนครับกับเวลาอีกยี่สิบหกวินาที
เอาแหละคำนี้พร้อมแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
หายใจลึกครับ คำนี้มูลค่า ห้าพัน บาท ผมขอคำไขปริศนาเงินแสนคำที่สองครับ อักษร มาครับ เอาให้ชัวร์นะครับเอาให้ชัวร์นะครับ
เอาให้ชัวร์ก่อนครับทราบแล้วค่อยกดตอบครับ
สัญลักษณ์กดกดกดก่อน
กดแล้วครับ
กดแล้วนะครับตอบว่า
สัญลักษณ์ของ
สัญลักษณ์
หมดเวลาครับ
คำนี้ถือว่าตอบไม่ได้นะครับแต่ว่าสิ่งที่คุณได้ไปคืออักษรที่ค้างอยู่หน้าจอตรงนี้นะครับ
ปัญหาต่อไปของพี่โอกับพี่ออแกนครับ คือคำสุดท้ายนั้นไม่มีเวลาให้ได้เล่นแล้วครับ
เพราะฉะนั้นครับสิ่งที่คุณมีอยู่นะครับข้อมูลที่คุณจะวิเคราะห์ไปหาคำปริศนาเงินแสนนะครับคุณจะมีคำแรกแบบเต็มๆและคำที่สองที่มีตัวอักษรค้างอยู่หน้าจอเพียงเท่านี้
คำแรกที่ไขได้นะครับคือคำว่าปรากฏในพุทธประวัติ
และคำที่สองนะครับคำนี้ยังไม่สมบูรณ์นะครับจะมีตัวอักษรขึ้นอยู่ ประมาณนี้นะครับเอาแหละผมมีเวลาให้พี่สักเล็กน้อยนะครับให้พี่ออแกนกับพี่โอได้ปรึกษากันครับว่าเราจะใช้ข้อมูลตรงนี้ลิงก์ถึงคำปริศนาเงินแสนได้อย่างไรเชิญครับ
เชิญครับ
เป็น
สัญลักษณ์ของ
ของหน่วยงานอันนี้สองนะ
แล้วก็ปรากฏในพุทธประวัติตอนนี้นึกออกแต่ว่านึกชื่อจริงๆเขาไม่ออก น่าจะที่เขาบีบมวยผมอะ
บีบมวยผม
เอาละครับหมดเวลาครับ
ชื่ออะไรอะ
เงินสะสมของพี่โอและพี่ออแกนนะครับตอนนี้มีอยู่ ห้าพัน บาทนะครับจะเปลี่ยนเป็น หนึ่งแสน บาทได้หรือเปล่าครับ
พระแม่ธรณีพระแม่
ผมขอเตือนอย่างหนึ่งครับพี่โอพี่ออแกนครับ คุณมีเวลา ยี่สิบ วินาทีในการตอบคำถามถ้าเวลาหมดหรือว่าไฟแดงขึ้นถือว่าจบเลยนะครับต้องตอบภายในเวลา ยี่สิบ วินาทีไปล่าแสนกันครับผมขอ ยี่สิบ วินาทีครับ ขอคำปริศนาเงินแสนครับ ขออักษรตั้งต้นหนึ่งตัว คุณตอบได้หนึ่งคำเรามีอักษรตัวช่วยหนึ่งตัวอักษร และ ยี่สิบ วินาทีต่อไปนี้เป็นของคุณสองคนเพื่อไปล่าเงินแสนเชิญครับ
พระแม่
พระแม่ธร
ธรณี
ณีบีบมวยผม
ยืนยันคำตอบครับ
ยืนยันคำตอบว่า
พระแม่ธรณีบีบมวยผม
เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
พี่โอพี่ออแกน สุดยอดมาก ผมบอกเลยว่าจากข้อมูลที่พี่มีนะฮะจากข้อมูลที่พี่มีครับคุณผู้ชมครับเขามีข้อมูลแค่ข้อมูลเดียวเต็มๆนั่นคือคำว่าปรากฏในพุทธประวัตินะครับ
ครับผม
พระแม่ธรณีเนี่ยท่านลงมาปรากฏกายนะครับเพื่อบีบมวยผม
อืม
ให้น้ำท่วมเลยนะครับกับทัพของพญามารครับที่จะมาผจญกับพระพุทธเจ้าในคืนที่ท่านตรัสรู้
อ๋อ
เออและอีกอันนึงนะครับพี่ตอบไม่ได้นะครับแต่สุดท้ายพี่ออแกนบอกว่า
สัญลักษณ์ของหน่วยงาน
ซึ่งนึกออกไหมครับว่ามีองค์กรอะไรบ้าง
นึกไม่ออก
นึกไม่ออก มีองค์กรนะฮะนั่นคือการประปานครหลวง
โอ้
อืมอ๋อ
ใช่ไหมการประปาส่วนภูมิภาค
อืม
และพรรคการเมืองพรรคหนึ่งของเมืองไทย
โอ้ อ่านะฮะและคำสุดท้ายที่ไปไม่ถึงนะฮะนั่นคือคำว่าเทพีแห่งแผ่นดินแต่ไม่ต้องใช้เลย
เออ และวันนี้ครับแสนแตกอีกหนึ่งแสนครับโดยพี่โอและพี่ออแก
ก่อนไปครับก่อนไป
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป วันดี